สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของนิทนสิทธิ์ก็นี่คือตะกรุดอาจารย์นองนะครับล่าสุดเลยนะฮะเหลือแค่6ดอกนะครับ ดอกนี้ลูกค้าเอาแล้วครับนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวขอซูมเข้าไปนิดนึง ซูมได้ไหมอ่ะ นี่ครับ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูป นะครับเนี่ยสินค้าเราหาตามบ้านนะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมครับ
มันไม่เล่นเกม
เนี่ย ได้ไหมฮะนี่ใครสนใจชอบทักได้นะครับ
อยู่จอ
ถ้าเห็นในช่อง YouTube นะฮะเห็นในช่อง YouTube ขอให้เพิ่มเพื่อนครับ ค้นหาในเฟซนะฮะจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ หรือกลุ่มและเพจนะครับก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์นะครับผม กลุ่มและเพจก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์ นะฮะเนี่ย ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีต้น นะครับปอกจุด22ยาว2เซน นะฮะ เป็นที่นิยมนะครับผม เป็นที่นิยม แล้วก็ อันนี้เป็นชุดที่2ที่เราเพิ่งได้มานะครับ ครั้งแรกเจ้าหน้าที่เอาไปหมดแล้วนะครับลูกค้าเก่าเอาไปหมดเลยเหมือนเดิม นะฮะก็ อันนี้ได้มาทั้งหมด13ดอก13ดอกเรา ผมก็จะเก็บไว้เองด้วยครับ3ดอกนะฮะเราเก็บไว้แล้ว3ดอก แล้วก็นี่ยังว่างอยู่นะครับ เราให้ในราคาแบ่งปันนะฮะเขาเล่นกันเท่าไหร่เราไม่รู้แต่เราขายตามภาษาเรา ได้บ้างนิดหน่อยเราก็เอา นี่ครับ ดูความเก่า เก่าเก็บครับ นะฮะ ดูได้เลยฟังเสียงนะฮะฟังดู ไม่รู้จะได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมฮะ นะครับ ทั้งหมดตอนนี้ว่างอยู่6ดอกถ้าเห็นขอชอบขอให้ทักมาคุยนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านฮะที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ไม้มงคลไม้กาฝากเถาวัลย์ผูกของดีของมงคลของทนสิทธิ์นะฮะ ในกลุ่มนะฮะก้าวไม้มงคลกาฝากของที่ทนสิทธิ์ และพระเครื่องและอื่นๆอยู่ที่ว่า เพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ขายของในกลุ่มมีอะไรลงนะครับ แวะเข้ามาดูได้ครับผม แล้วก็ใน YouTube ก็ ชื่อจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์เช่นกันนะครับ นี่ดูได้เลยนะฮะนี่ โอเค ขอถ่ายสั้นๆนะฮะ วันนี้วันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 ตุลาเวลา 21:46 น.นะฮะคลิปล่าสุดเลย นี่ครับล่าสุดเลย นะฮะเก่าๆดู เก่านะครับ ลูกค้าที่ พอวันก่อนนะครับที่หมดไป นะฮะท่านทักมาว่าอยากได้นะครับ ผมก็ทักไปหาแล้วนะฮะ ก็คือ ถ้าหมดแล้วขอความกรุณาเลยนะครับไม่ต้อง ว่าทำไมไม่เก็บไว้ให้ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะครับผมพูดตรงๆนะ ไม่ต้องมาพูดเลยนะครับว่าทำไมไม่เก็บไว้ให้ทั้งที่จองไว้แล้วนะครับ ส่งไปตั้งแต่เช้าไม่มีการตอบนะฮะก็ไม่เป็นไร หมดไปก็อย่าว่ากัน นะฮะ นะครับ พูดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะฮะคนอย่างผมพูดตรงๆดูได้ครับ ความเก่า นะฮะตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานียุคต้น ล่าสุด6ดอกนี้ครับ6ดอกสุดท้ายนะฮะ หมดก็ของผมที่เก็บไว้ต่างหาก3ดอกเราไม่แบ่งนะครับ นะฮะบอกไว้ก่อนเลยย้ำเลยว่าไม่แบ่ง โอเคครับขอบคุณมากฮะเบอร์โทรติดต่อ 0619185753 0619185753 เบอร์โทรเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้นะครับ หรือโทรสายตรงก็ได้ ส่วนในเฟซค้นหาจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับ หรือก้าวไม้มงคลกาฝากของที่ธนสิทธิ์ขอบคุณครับ